สวัสดีครับ รายการ SME ดีพร้อมกลับมาแล้วนะครับ หลายปีที่ผ่านมาพี่น้อง SME ไทยต่างก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ล้มบ้าง ท้อบ้าง แต่ก็ยังยิ้มสู้ วันนี้ครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอยากจะชวน SME ไทยให้ลุกขึ้นมาสู้ และก็เดินหน้าก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันในรายการ SME ดีพร้อม Move Forward to Success กับการออกเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อค้นหาเหล่า SME นักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ ลุกขึ้นมา Move Forward ก้าวต่อไปจนประสบความสำเร็จ เป็น iconic ที่พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจ ปลุกพลัง เติมเต็มทักษะ ความรู้ เทคนิค การก้าวข้ามผ่านอุปสรรคสู่ความสำเร็จ และเคล็ดลับทุกกระบวนท่าที่จะพลิกแพลงให้ธุรกิจของคุณกลับมา success คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สงขลานะครับ นัดน้องชายไว้คนหนึ่งครับ เขามี plan ที่จะสร้างบ้านครับผม และผมมีนวัตกรรมแบบใหม่ที่จะแนะนำให้เขารู้จักนะครับ เป็นนวัตกรรมการสร้างบ้านที่ใช้คนงานก็น้อย แถมประหยัดเวลาได้บ้านก็เร็วด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ที่นัดไว้เนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้ อาจจะแอบเดินดูบ้านอยู่ข้างในก็ได้ เดี๋ยวไปหาเขากันครับ สวัสดีครับน้องกระชาครับผม
อ้าวพี่น็อตสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างดูบ้านไปถึงไหนแล้วครับผม
ก็กำลังดูอยู่เรื่อยๆเลยครับผมมีแผนว่าแบบอยากจะดูวัสดุเผื่อแบบต่อเติมบ้านอะไรอย่างนี้พี่
ครับ จะไปทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับพอแบบอยู่มาสักพักแล้วเริ่มมีการขยับขยายแล้วครับ
มีแล้วครอบครัวมีลูกแล้ว
ไม่ใช่ผมน้องชาย <laughs> น้องชาย
<laughs> อยากจะขยายเพิ่มเติมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าพอเราอยู่ที่บ้านหลังเดิมแล้วมีการขยายเนี่ยคนงานเข้ามาวุ่นวายมีการก่อสร้างมีฝุ่นอะไรมันก็ไม่สะดวกใช่ไหม
ใช่ครับผม ผมว่ามันคนเยอะเอยใช้เวลานานหรืออะไรหลายๆอย่างพี่
ถูก ดีแล้ววันนี้เดินทางมากับพี่นะพี่จะพาไปรู้จักนวัตกรรมใหม่ในการสร้างบ้าน ซึ่งหนึ่งประหยัดคนนะแล้วก็รวดเร็วด้วยเขาเรียกว่านวัตกรรม
หืม
PCAST
พี่แคส
เคยได้ยินไหมว่ามา
เคยได้ยินแต่ชื่อครับพี่แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง
แต่ที่พี่รู้มานะมันคือว่าทำให้การก่อสร้างบ้านของเรานะเสร็จรวดเร็วใช้เวลาไม่นาน
ครับ
แล้วก็ประหยัดด้วย
อย่างนี้ก็หมายความว่าช่างที่เข้ามาติดตั้งก็อาจจะไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้เยอะคนไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยละแข็งแรงทนทานป้องกันพายุได้นะ PCAST เนี่ยเขารับประกันเลยว่ามีความทนทานมากกว่าบ้านปกติ
ผมอยากไปเห็น
โรงงานเขา
โรงงานเขาแล้วพี่
ไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับพี่อเนกครับนี่น้องคชาครับนี่แหละครับพี่อเนกนะครับผู้คิดค้นนวัตกรรม
สวัสดีครับ
Precast นะครับจากบริษัท BJ Precast ครับผมอยากจะสร้างบ้านถามพี่เขาได้เลย
อ๋อ ที่ผมรู้มาเนี่ยพี่อเนกคือเป็นเจ้าแรกเลยที่บุกเบิกเอานวัตกรรมนี้มาใช้ในภาคใต้ใช่ไหมครับ
มันเป็นนวัตกรรมของประเทศเยอรมัน
ครับ
ว้าว
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเรานึกถึงการสร้างบ้านเนี่ยเราก็จะนึกว่าเป็นการขึ้นเสาขึ้นคานก่ออิฐฉาบปูน
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์สถาพรศิริลิมเนี่ยซึ่งเป็นวิศวกรที่ปรึกษาของเราเนี่ยท่านก็ให้แนวคิดว่าเราไม่ควรจะเติบโตจากการสร้างจำนวนคนเยอะๆนะเราควรจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ก็คือเติบโตด้วย Innovation and Technology คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีนั่นเอง
ครับ
ครับ
จึงเป็นที่มาที่เราตัดสินใจสร้างโรงงานตรงนี้ขึ้นด้วยงบประมาณ 200 กว่าล้านบาทครับ
อ๋ อซึ่งจริงๆพี่อเนกก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์อยู่นานแล้ว
ผมเริ่มตั้งแต่ปี 2533
ครับ
อุ๊ยปี
ก็ทำมา 20
30 ปี
ผมเกิดเลย
กว่าปี 30 กว่าปีโอเคนะ
เอาเกินปีนี้เหรอ
<laughs>
เริ่ม 33 เนี่ยเราก็สร้างบ้านมา 2,000 กว่าหลัง
ครับว้าว
เราก็เห็นถึงความสูญเสียความสูญเปล่าความสิ้นเปลืองวัสดุ
อืม
มาโดยตลอดเลย
ครับ
นะปีหนึ่งเราเงินหมดเงินกับไม้แบบหมดเงินกับของที่สูญหายไปบ้างเครื่องมือเครื่องจักรบ้างแล้วก็ความสูญเปล่าของเวลาจนเราคิดว่าเอ๊ะเราลงทุนตรงนี้ก็น่าจะน่าสนใจนะ
อืม ครับ
ถ้าเราพลิกมุมเป็นเราเห็นมุมต่างนะและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าเฮ้ยวันนี้มันกลับกลายเป็นว่าเรามีอีกนวัตกรรมหนึ่งของธุรกิจเพื่อการก่อสร้าง
ครับ
มันเลยเป็น keyword ว่าวันนี้มันเป็น innovative construction มันจึงเป็นบ้านต้นแบบที่เราเอามาทำในลักษณะของการสร้างด้วยระบบ precast ตัวนี้
อืม และสำหรับเทคโนโลยี Precast เนี่ยทางพี่อเนกเนี่ยเริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับ
ถึงวันนี้ 12 ปีแล้วครับ
12 ปีแล้ว
ว้าว
12 ปีแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์ของ Precast นี่มีอะไรบ้างครับผม
เราสามารถทำได้หมดคำว่า pre คือก่อน
Pre คือก่อน
cast คือการหล่อคือการหล่อจากที่หนึ่งแล้วถูกส่งไปติดตั้งที่หนึ่ง
อืม
ก็คือจะเป็นเสาคานสำเร็จรูปก็ได้
ครับ
แต่วันนี้เราไปไกลกว่าเสาคานสำเร็จรูปก็คือเราเป็น
ยังไงครับ
wall bearing system
กำแพง
คือผนังรับแรงเลย
ผนังเลย
ผนังนี้ทำหน้าที่เป็นเสาและคานในตัว
หมายว่าขีดจำกัดในการสร้างบ้านก็จะน้อยลงเราสามารถขยายห้องให้กว้างได้มากขึ้นอย่างนี้ไหม
ผมคิดว่าความโดดเด่นเขาคือความได้เปรียบในด้านการก่อสร้างมากกว่ามันเป็นเทคโนโลยีแหละ
อ๋อ
คือเดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าเสาคานอย่างเงี้ยอาจจะมีช่วงเบลง6 เมตร 8 เมตรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้มันสามารถ
ครับ
extend ไปถึง10 กว่าเมตรได้เลย
อ๋อ
นะครับนั่นมันก็คือความโดดเด่นที่ชัดเจนแล้วไม่ใช่แค่สร้างได้บ้าน 2-3 ชั้นนะ 7-8 ชั้นเราก็สร้างมาแล้ว นะครับด้วยนวัตกรรมนี้มันก็เลยเป็นความ
อ๋อ ขึ้นได้ถึง 7-8 ชั้นเลยครับ
เดี๋ยวนะ 7-8 ชั้นเหรอครับ
ใช่ครับ จริงๆ10 กว่าชั้นก็สร้างได้นะเพียงแต่ว่าเราไม่มีเครนที่มันจะยกสูงพอ
อ๋อ
เคยสร้างอะไรมาแล้วบ้างแล้วก่อนสำหรับ
อ่า
Precast เนี่ย
ผมเองเนี่ยต้องนำเรียนว่าเราเองล่าสุดมาเนี่ยเราก็สร้างโรงแรมขึ้นมาอีกหนึ่งโรงของเราเองด้วยนะ
กี่ชั้นครับ
8 ชั้นนะครับ
8ชั้น
เพียงเพื่อจะตอบโจทย์ว่า เฮ้ยเราไม่ได้สร้างแค่บ้านนะแต่เราสร้างโรงแรมด้วยความมั่นคงหรือความแข็งแรงเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงจริงเราก็คงไม่สร้างมาเพื่อ
อืม
manage ในธุรกิจของเราเอง
ครับ
แต่เราเคยไปดูที่เยอรมันเนี่ยสูงไปถึง30 กว่าชั้น
แล้วจริงๆแล้วจุดเด่นของ Precast นี่มันอยู่ตรงไหนครับนอกจากความแข็งแรงความรวดเร็วแล้ว
ผมว่า speed and quality ความเร็วและคุณภาพที่เหนือกว่า
ครับ
ลองนึกถึงง่ายๆนะครับว่าวันนี้ความรู้สึกของคนอยากมีบ้าน อยากมีอาคาร อยากมีโรงงาน อยากมีโรงแรม อยากมีอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาอยากเร็วไหม
ก็อยากเร็วนะ
เพราะความรวดเร็วคือการลงทุนชนิดหนึ่ง เวลาคือการลงทุนชนิดหนึ่งถูกไหมฮะถ้าเขาเสร็จบ้านเร็วขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ประหยัดเวลาขึ้นไป
ครับ อืม
ผมว่าตรงนี้น่าสนใจ
อืม
และคุณภาพที่เหนือกว่า และผนังพวกนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
อืม
นะครับซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลย strong กว่าบ้านทั่วๆไปมากเลย
แข็งแรงกว่า
เรากล้าพูดว่าวันหนึ่งที่มี พายุมาเนี่ยฮะ
นั่นจะเป็นสิ่งที่แบบผมสงสัยเลยว่าแบบถ้าแบบ
เราจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เหลืออยู่
โดนลมแรงๆจะเป็นไง
อ่า
นี่มีบททดสอบของเยอรมันเลยว่าเขาเอาเครื่องมาเนี่ยทดสอบผนังต่างๆ
โอ้
ปรากฏว่าเราจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ แรงกระทำใดๆก็ตามที่จะทำให้อาคารหลังนี้พังเนี่ยนะฮะหนึ่งต้องเปิดหลังคาออกไปก่อน แล้วแรงลมจะต้องกระแทกนะครับผนังทั้งทุกด้านเนี่ยนะเป็นแรงกระทำที่เท่ากันทั้ง4ด้าน ถึงจะระเบิดออกไปได้ แต่ที่ตรงลักษณะนี้ไม่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสัมผัสความแตกต่างว่าผนังแต่ละชิ้นน่ะเราแข็งแรงกว่าปกติได้ยังไง จากการสัมผัสด้วยสายตาและด้วยมือเราเอง
อ่า งั้นไปดูแล้วก็คุยพูดคุยกันต่อนะครับพี่เนกครับ
เรามาดูกัน
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้เทคโนโลยีไปไกลถึงขนาดเรามีผนังล่องหนแล้วนะครับ
ใช่เหรอพี่อันนี้ยังไม่เป็นผนังยังไม่
ยัง นี่ยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่ยังไม่ได้เริ่มทำผมนึกว่ามันแบบ
เสร็จ
ต
โปร่งแสงล่องหนได้อย่างนี้
รงนี้คือการเริ่มทำเฟรมของแต่ละชิ้นงาน
อ๋อ
อ๋อ
สังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับเวลาเราทำงานด้วยระบบเนี่ยนะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากการเอาแบบบ้านทั้งแบบเนี่ยครับมาขึ้นเป็นรูป 3D คือ 3
ครับ
แบบบ้านทั้งแบบเลย
มิติเลย ทั้ง
ทั้งหลังอย่างเงี้ย
แล้วก็มาดูเลยนะตัด section เองตั้งแต่รูปตัดตั้งแต่รูปด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง
อ๋อฮะ
มีช่องประตูช่องหน้าต่างช่องอะไรเงี้ยขนาดความสูงเท่าไหร่เนี่ยจนมั่นใจว่าแบบทุกมิติของอาคารเนี่ยนะโดยรอบปุ๊บเนี่ยมันถูกต้องตามแบบไปอย่างพอถูกต้องปุ๊บเนี่ยเราก็จะตัดมาเป็นชิ้นงานแล้ว
ครับ ครับ
นะครับว่าชิ้นงานนี้มีความกว้างอยู่2เมตรกว่าความสูงมา3เมตรกว่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เริ่มไล่มาแต่ละชุดแต่ละชุด แล้วเราจะต้องตัดชิ้นงานมาเพื่อที่จะมารวบรวมในการทำยังไงกันแล้วแต่เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเอามาประกอบบ้านนะเป็นอาคารหนึ่งหลัง
อ๋อ
นะครับจะเป็นโรงแรมอะไรก็แล้วแต่เราก็ว่ากันไปตามแบบแผนนี้เลย
บ้านหนึ่งหลังนี้ใช้ประมาณกี่ชิ้นส่วนครับ
อ๋อแล้วแต่ครับแล้วแต่
แล้ว
sizing
เอาเล็กสุดเล็กสุดเล็กสุด
เล็กสุดมาอาจจะสัก15ชิ้นชั้นเดียวนะฮะเราก็ประกอบวันเดียวก็เสร็จละ
แล้วอย่างต่อชิ้นอย่างเงี้ยครับเวลาทำขึ้นมาใช้เวลานานไหมครับในการแบบ
ครับ อ๋อไม่เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยววันนี้ก็เกือบ30 ชิ้นก็เสร็จหมดละ
โอ้
คือที่นานที่สุดคือรอปูนแห้ง
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงก็วันเดียว
วันเดียว
วันเดียว
นั่นหมายความว่าบ้านหลังหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์เนี่ยครับ
สำหรับการผลิตอย่างเงี้ยเร็วมากครับใช่ใช่ใช่
โครงสร้างไม่เกิน1 อาทิตย์ประมาณนี้แล้วในนี้มันต้องมีอะไรบ้างครับหรือมีปูนอย่างเดียว
ถือว่าเร็ว อ๋อในนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีเหล็กนะครับเหล็กไวเมตตรงนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
และเหล็กเส้นมาประกบนะครับเราก็จะมีบางจุดสมมติเป็นท่อไฟเนี่ยเราก็จะวางบล็อกท่อไฟปลั๊กไฟต่างๆไว้พร้อมหมดเลยแล้วขนาดหน้าต่างไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องจำกัดแบบนี้นะมี sizing แบบไหนเราก็ปรับตามขนาดนั้น
ครับ อืม
ประตูต้องการยังไงเราก็ทำไปนะครับช่องแสงหรือเงี้ยได้เลย
อ๋อ
และขนาดความกว้างใหญ่สูงยาวนี่ของแต่ละแผ่นก็ไม่เหมือนกันมันคือตัวหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนว่าหลายคนไม่เข้าใจก็มักจะพูดเสมอว่าคุณจะสร้างบ้าน precast เนี่ยคุณต้องสร้างเป็นร้อยหลังนะ
ครับ
จริงๆสำหรับตรงเนี้ยหนึ่งหลังเราก็ทำได้
จริงป่ะสมมติว่าเนี่ยคชากำลังจะสร้างบ้านหลังมีแบบเรียบร้อยแล้ว
จริงๆได้เลย
ส่งมาให้ทาง
ส่ง
ส่ง
บีเจ
มาปุ๊บเนี่ยเราก็ดูแบบอะไรปุ๊บเนี่ยนะเราก็เสนอราคา
มาปั๊บ
บอกว่าเราต้องการให้เรา turnkey ไหม
อืม
ถ้า turnkey เราก็ทำตั้งแต่ one stop service หมดเลยตั้งแต่
ว้
อืม
สร้างจนเสร็จจนถึงงาน
าว
finish จบเลย
หรอ
นะครับหรือให้เราทำเฉพาะโครงสร้างเราก็ทำโครงสร้างให้
อ๋อครับ
และ strength ปูนทั่วๆไปเนี่ยครับก็ต้องนำเรียนว่า 240 KSC แสดง240เราเทถนนเทก่อสร้างเทเงี้ยแต่ที่นี่280ถึง320
ก็คือแข็งแรงกว่าถนน
แข็งแรงกว่า
คือ mix design เนี่ยนะก็คือการสัดส่วนการผสมปูนเนี่ยก็จะมากกว่าเข้มข้นกว่า
ครับ อ่า
ครับ
เนี่ยมันก็จะถูกไปอย่างนี้เลยไม่งั้นเรายกโต๊ะไม่ไหวนะฮะทุก
อ่า
station จะถูก move ในลักษณะอย่างนี้หมดเลย
แล้วมันไปไหนครับ
เนี่ยก็จะไปเพื่อจะไปสู่จุดนู้นเพื่อจะเทปูนตรงนู้นต่อ
อ๋อเป็นจุดเทปูนอันนี้คือวางโครงสร้างเสร็จวางโครงเหล็กเสร็จ
ก็คือ เสร็จ process
วางโครงสร้างเสร็จ
เสร็จ process ตรงนี้ก็ไปต่อ process ตรงนู้น
ถูกต้อง ทาง QC ก็ต้องมาเช็คว่าแบบถูกต้องไหมทุกอย่างถูกต้องหมดไหมนะครับ
อืม
พอเสร็จแล้วก็จะถูก move ส่งต่อไปที่ station เลย
เอาด้วยความที่มันทันสมัยขนาดนี้เลยแล้วก็รวดเร็วด้วยค่าใช้จ่ายล่ะครับมันแพงกว่าหรือว่าถูกกว่าการ
ครับ
โอ้โหเป็นคำถามที่น่าสนใจมากและเป็นคำถามยอดฮิตยอดนิยมเลย
สร้างบ้านแบบเดิม ครับ ฮะ
คือเดิมเนี่ยเราอาจจะแพงกว่าสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่วันนี้ผมคิดว่าด้วยความที่เราก็พยายามปรับตัวนะครับให้มันแข่งขันในตลาดที่เหมาะสมได้เนี่ยราคาใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกับสร้างบ้านปกติเลย
ใกล้เคียงเลยฮะแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าได้กลับไปคือคุณภาพและความรวดเร็วที่เหนือกว่า
อืม
อ่า
ประกอบไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
มัน strong ไหม
มันสตรองไหมเราถอดได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
โอเค โอเคโอเคโอเคความที่เราเป็นเหมือนกับกึ่งน็อกดาวน์เนี่ยนะครับนะเวลาเราหล่อชิ้นงานเสร็จไปประกอบกันปุ๊บเนี่ยไม่ใช่จู่ๆไปติดไว้เฉยๆนะฮะ
ครับ อืม
ยังมีเหล็กมีปูนอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้2ชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันให้ได้
อ๋อ
อ่า
หลังจากที่เราผลิตใหม่ๆในช่วง2ปีแรกเนี่ย <coughs> เราก็เจอว่าเราจะเจอปัญหาการรั่วซึมบ้างละรอยแตกร้าวผมว่าระบบเก่าหรือระบบใหม่ก็เจอ
อ่า
ก็เจอหมดแหละเพราะอากาศแล้วเนอะ
เหมือนกันหมดถูกไหม นะ
อากาศ
หลังจากนั้นมาวันนี้เรา advance ไปขนาดที่ว่าไอ้บ่อน้ำใต้ดินฮะแทงน้ำใต้ดินสระว่ายน้ำเราหล่อด้วยผนังนี่ไปติดตั้งหมดแล้วครับ
ครับ
สระว่ายน้ำก็ทำด้วยผนังนี้ได้หมดเหรอครับ
เดี๋ยวนะ
เราก้าวไปอย่างเงี้ยอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยครับวันนี้นะฮะ
อ๋อ
เหมือนโรงแรมที่ผมสร้างเสร็จเนี่ยเชื่อไหมฮะ79ห้องไม่ปรากฏห้องน้ำรั่วแม้แต่ห้องเดียว
โอ้โห
ว้าว
เราต้องคิดก่อนทำนะสองก็คือความละเอียดรอบคอบตรงไหนเป็น weak point ของงานต่างๆเราก็ต้องพยายาม concern ให้ดี
ครับ
นะครับตัวที่3ที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือเราต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดเราทำด้วยวิธีคิดแบบนี้นะครับไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่า มันยากแค่ไหนมันยิ่งเพิ่มความท้าทายเรามากเท่านั้น
คุณเอกครับสมมุติว่าเราอยู่ไปอยู่มาแล้วก็พอใจกับบ้านแบบ Precast ที่เราสร้างมาอยู่มาเป็น10 ปีแล้วคราวนี้ครอบครัวขยายแล้วอยาก
ครับ
อ่า
จะเพิ่มเติมต่อเติมเข้าไปเนี่ยต่อด้วย Precast ได้ไหมครับ
ได้เลยครับเพราะว่าทุกส่วนของ precast คือโครงสร้างอยู่แล้วเราไปต่อเติมตรงส่วนไหนก็ได้
อืม
โดยเทคโนโลยี Precast เหมือนกันหรือเทคโนโลยีหรือว่าการก่ออิฐก็ได้ไหมหรือว่าควรจะเป็น Precast
ก็ยังได้ครับแต่ถ้าเป็น precast เนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักที่มันกดลงไปที่พื้นน่ะคือน้ำหนักที่ก้อนเดียวกัน
อืม
นะมันก็จะเพิ่มความ
อ๋อ
strong ในระดับเดียวกันได้ดีกว่านะครับในลักษณะนั้น
อ๋อทีนี้ผลิตอันนี้คือเตรียมส่ง
อันนี้คือเตรียมส่งครับเพราะทุกชิ้นงานเราก็จะมีบาร์โค้ดติดไว้หมด
เตรียมส่งนะ
อืม
นะครับแล้วก็รู้เลยว่า marking ของแต่ละระยะที่จะตรงนี้มันจะไปส่งให้ลูกค้ารายไหน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยครับคือในเรื่องของการขนย้ายเนี่ยครับมันมีจุดแข็งจุดอ่อนไหมครับว่าแบบเอ้ยขนย้ายแล้วมันจะแตกหักง่ายหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อยากครับเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะถ้าเป็นพื้นเราก็จะวางในแนวนอน
อ๋อ
ถ้าเป็นผนังเราก็จะวางในแนวตั้ง
อ๋อจะตั้งไปอย่างนี้เลยครับ
ถ้าเป็นผนังก็จะวางเป็น A-frame เนี่ยฮะก็วางเป็นแนวดิ่งนี้ไปเลย
โอ้ เทคโนโลยี Precast นี่ตอนนี้คุณอเนกสร้างมาทั้งหมดกี่หลังแล้วครับ
เอาถึงวันนี้ก็สัก 2,000 หลังได้
ที่เป็นบ้านว้าว
นะครับ ที่เป็นบ้านที่ออกไปทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อเนื่อง
ด้วยความที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะทางคุณอเนกได้มีการเหมือนกับว่าปรึกษาหรือว่าต่อยอดอะไรกับทางหน่วยงานราชการอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่เราประสบความสำเร็จเนี่ย ผมได้เคยเข้าไปเรียนหลักสูตรคปอของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับภาค 11 เนี่ยครับนะผมคิดว่าคปอคือเพชรน้ำเอกที่จะสร้างผู้ประกอบการเนี่ยให้มีองค์ความรู้ที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็เปิดวิสัยทัศน์
ครับ
จนเป็นที่มาที่เราบอกกับวิสัยทัศน์ตัวเองว่าเราจะเป็นผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
อืม
ครับ
บนพื้นฐานคุณภาพ
ครับ
คุณธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ
ครับผม
นะแล้วคปอเองเนี่ยก็จะสร้างเครือข่ายทาง connection
ครับ
คือไม่ใช่เรารู้จักเฉพาะคนในกลุ่มเราที่นี่นะแต่มันเป็นการรู้จักคนในทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยซึ่งผมว่าเป็นการเพิ่มพูนทั้งองค์ความรู้และประสบการณ์ของ
ครับ
ครับผม
การทำงานที่ดีเพราะว่ามันเป็นการ
ฮะ
sharing ร่วมกัน
ครับ
ครับ
จุดหนึ่งที่ผมได้จากกรมส่งเสริมก็คือผมมีโอกาสเข้าไปพัฒนาโครงการ MDIC ซึ่งก็เป็นโครงการที่เป็นหัวกะทิเลยนะครับในการคัดเลือกผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับไปเรียนรู้เคล็ดสุดยอดเคล็ดวิชาก็
อื
อ่
ว่าได้นะครับ
ม
า
ทั้งการตลาดการบุคคลการบัญชีนะครับหรือแม้กระทั่งภาคการผลิต
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้นั้นกลับมาพัฒนาองค์กรของตัวเอง
อืม
และมากไปกว่านั้นที่น่าสนใจก็คือกรมส่งเสริมพยายามนะที่จะ จัดคอร์สเล็กคอร์สย่อยเนี่ยมาเพื่อที่จะอะไรอย่างยกตัวอย่างเช่นเกิดเราต้องการเรียนรู้เรื่องโลจิสติกล่าสุดมาก็จะมีโครงการโลจิสติก
ครับ
มาให้ความรู้เราที่นี่
อืม
เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาร่วมวินิจฉัยกับเรา
ครับ
ว่าเรายังพร่องเรื่องตรงไหนบ้างนะจุดไหนที่เราควรจะปรับปรุง
หลังจากที่เข้าไปอบรมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วนำกลับมาพัฒนาใช้กับธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนไหมครับว่ามันดีขึ้น
ผมคิดว่าถ้าผมจะเปรียบเปยเนี่ยเหมือนนิ้วทั้ง5นิ้ว
ครับ
ไอ้ความสูงต่ำของนิ้วคือเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ครับ
นะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจและเราสามารถเติมเต็มในส่วนที่ขาดได้ผมว่ามันคือองค์ประกอบที่ครบถ้วน
ที่สำคัญการปรึกษาต่างๆเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่ากรมเนี่ย support ให้เกือบหมดถ้าวันนี้เราไม่มีเวทีนี้เราไม่มีพี่เลี้ยงเราไม่มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วย support พวกเราเนี่ยนะผมว่าโอกาสที่เราจะเติบโตบนเส้นทางสายอาชีพเนี่ยก็จะไม่ได้เติบโตได้ง่ายขนาดนี้ นะครับ
ครับผมตอนนี้คชารู้จักเทคโนโลยี Precast เรียบร้อยนะอยากจะเห็นภาพชัดๆเลยยังว่าหลังจากเป็นชิ้นส่วนต่างๆแล้วประกอบกันกลายเป็นบ้านหลังหนึ่งหน้าตาจะเป็นยังไง
ผมพร้อมแล้วพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะแบบเต็มหลังมันจะแบบไหน
สวยงามขนาดไหน
ไปดูกันพี่
เดี๋ยวไปดูของจริงกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ตอนนี้ทำกิจการศรีสุดาเบเกอรี่ค่ะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สินค้าของศรีสุดามีขนมปัง ขนมเค้ก ปังปอน พาย โดนัท แล้วก็กะหรี่ปั๊บ ขนมเต้าซอ ที่โรงงานผลิตเองประมาณ 100 กว่าชนิดทุกวัน ประมาณ 50,000 ชิ้นต่อวันค่ะ สินค้าขายดี4อันดับของเรานะคะ อันดับที่ 1 ก็คือปังปอน อันดับที่ 2 คือกะหรี่ปั๊บ อันดับที่ 3 คือขนมไข่ แล้วก็อันดับที่ 4 คือแซนด์วิชโบราณ ปังปอนเนื้อจะนุ่มค่ะ มันจะมีร้านไอติมบ้าง ร้านที่ว่าเอาไปทำแซนด์วิชบ้าง เอาไปต่อยอดธุรกิจเขาอีกทีหนึ่งเขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้ ส่วนกะหรี่ปั๊บอาจจะเป็นไส้ที่ไข่เยอะ แล้วก็ขนมไข่เนี่ยเป็นตัวที่โบเริ่มมาจากบ้านเช่าเลย คือตอนแรกของการเริ่มกิจการอะแล้วก็ทำขนมไข่ด้วย จนปัจจุบันขนมไข่ก็ยังอยู่ ขนมไข่กรอบ 1 ถุงโบมี 2 ลูก เป็นตัวที่ขายดีติดอันดับหลายปีเลย ตั้งแต่ที่โบเริ่มกิจการมาแล้ว อันดับที่ 4 คือแซนด์วิชโบราณ แซนด์วิชโบราณเนี่ยจุดขายก็คือมันจะมีน้ำสลัด หลายๆ คนเขาชอบด้วยรสชาติที่มันเข้มข้น ซึ่งตัวนี้แหละที่โบเอาน้ำสลัดไปต่อยอดหลาย ๆ อย่าง แล้วมันก็ขายดีทุกอย่างที่ใช้น้ำสลัดเป็นส่วนประกอบ วันวันหนึ่งพี่โบส่งขายประมาณ 10 ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ตอนนี้ส่งอยู่ 14 จังหวัดภาคใต้และกรุงเทพค่ะ อนาคตกำลังจะขยายไปทั่วประเทศค่ะ ด้วยราคาแล้วก็ขนาดชิ้นที่ว่าชิ้นใหญ่กินแล้วก็อิ่ม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 5 บาท 10 บาท แพงสุดตอนนี้ก็ 12 บาท ชิ้นใหญ่ทานอิ่ม แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าที่มาซื้อที่หน้าร้านนี้นะคะ เขาซื้อไปเพื่อขาย น้อยที่จะซื้อไปเพื่อทานที่บ้าน ส่วนมากจะซื้อเพื่อไปขายต่อ แต่ว่าพี่โบจะไปส่งที่ร้านหยิบบัว ที่กรุงเทพจะเป็นศูนย์รวมของทางภาคเหนือภาคอีสาน เขาก็จะลงกันมาซื้อของที่นั่น แล้วก็ขนไปขายทางภาคเหนือภาคอีสานด้วย ตอนนี้มีระบบโปรแกรมซึ่งพี่โบเขียนขึ้นมาเองนะคะ เก็บข้อมูลการขายแต่ละจังหวัดนะคะ ว่าลูกค้าชอบทานขนมประเภทไหน พี่โบก็เอามาเรียงลำดับ ขนมประเภทไหนที่ลูกค้าชอบ เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นมาดูพฤติกรรมการทานของลูกค้า แล้วเราก็นำสิ่งนั้นไปต่อยอดว่าลูกค้าชอบทานประเภทไหน เราก็จะไปต่อยอดสิ่งนั้น จะได้ผลิตเยอะมากขึ้นและถูกตรงกับความต้องการของลูกค้าด้วย ตอนแรกก็ขายกันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีละแวกบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยายไปจังหวัดข้างเคียง ปรากฏว่ายอดดีทำให้ขยายไปยังจังหวัดอื่นๆ ได้เยอะขึ้น จนปัจจุบัน 14 จังหวัดภาคใต้ ตอนแรกที่พี่โบเข้ามาทำเจอปัญหาเหมือนกันค่ะ ซึ่งพี่โบก็ไม่เคยทำงานที่ไหน ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย หนึ่งในผู้ช่วยของพี่โบก็คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งพอพี่โบมีปัญหาอะไรพี่โบก็จะเข้าหากรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาสินค้า การต่อยอดสินค้าใหม่ ๆ คือบางทีขนมเราก็มีหลายตัวแล้วเกือบ100ตัวแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขยายยังไง ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ก็ส่งที่ปรึกษามาให้คำแนะนำพี่โบ วิธีการในการต่อยอดว่าขนมตัวไหนที่พี่โบจะเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มยังไง มีหลักการยังไง พอเขาสอนพี่โบก็ปิ๊งไอเดียในการต่อยอด ปรากฏว่ามันก็ขายดีทุกตัว ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยก็คือเขาเห็นว่าฟิล์มหรือถุงขนมเนี่ยมันใหญ่เกินไป ข้อแรกก็คือเราซื้อแพงไปโดยใช่เหตุ ข้อที่ 2 คือเราจะใส่จำนวนชิ้นได้ลดลงพอกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยในการลดต้นทุนเรื่องฟิล์มนะคะ ตอนนี้ก็ลดไปได้ประมาณ 10% ทำให้เราเหลือกำไรมากขึ้น จริงๆ พี่โบก็เริ่มจากบ้านเช่า เมื่อก่อนไปโรงเรียนก็เอาขนมไปขาย อยากให้กำลังใจทุกคนว่าไม่ว่าจะลำบากมาก่อนหรืออะไรมาก่อน เพียงแค่สู้เท่านั้น ไม่ว่าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม มันสามารถผ่านไปได้ พี่โบประสบการณ์เยอะมาก ผิดพลาดมาเยอะมาก แต่พอดีพ่อกับแม่คือปล่อยให้เรียนรู้ เปิดโอกาสให้พี่โบทำเต็มที่เลย แต่พี่โบเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ พอผิดพลาดอะไรพี่โบก็จะแก้ไขแล้วพี่โบก็ดันต่อจนจบ เขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยอ่ะสำคัญมากๆเลย พี่โบไม่เคยหยุดการเรียนรู้เลย คอร์สการขาย คอร์สการตลาดหรือการพัฒนาตัวเองทุกสิ่งอย่างที่ช่วยเรื่องการพัฒนาเรื่องธุรกิจ แล้วก็เข้าหาคนที่มีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือที่ปรึกษาต่างๆ พี่โบให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เราไม่สามารถคิดเองคนเดียวได้และทำคนเดียวได้ พี่โบเชื่อว่าถ้าทุกคนไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ชีวิตยังไงก็ต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ
เมื่อกี้ข้างล่างเราได้รู้ถึงแบบมุมในความพยายามไปแล้ว ผมอยากเห็นในมุมของที่เป็นเวลาเจออุปสรรคอะครับผม
โอเคต้องบอกว่าเดิมครอบครัวเองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานผลิตขนมปัง
โอ้คนละเรื่องเลยนะครับผม
ฮะ เดี๋ยวนะ
คนละเวอร์ชันกันเลยคนในครอบครัวเนี่ยหรือวงศาคณาญาติไม่เคยทำอสังหาริมทรัพย์เลยแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็น inner ของ inspiration ตัวหนึ่งที่เราได้ตั้งแต่ตอนเด็กโดยไม่รู้ตัวเลยนะฮะพ่อของเพื่อนเนี่ยชวนไปหิ้วปูนระหว่างก่อสร้างช่วงเวลาปิดเทอมเพื่อแลกกับเงิน20
ครับ ครับ
บาทเราก็ไปหิ้วปูน 3-4 วันก็ได้เงินมาสัก 70-80 บาท แต่สาระสำคัญมันคืออะไรระหว่างที่เราไปหิ้วปูนเนี่ยคือวัยเด็กอะกับกำลังที่เราใช้แรงงานเนี่ยเราสนุกอยู่แล้วถูกไหมครับแต่เราเห็นพ่อเขาถือแบบอยู่ในมือตลอดเวลาเด็กเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้กระดาษใบใหญ่ๆนี่เรียกว่าแบบแปลน
ครับ ครับ
ก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยพ่อเองถืออะไรวันๆถือแต่กระดาษใบใหญ่ตรงเนี้ย
อืม
ไอ้บ้าเองไม่รู้เหรอนั่นเขาเรียกว่าแบบแปลน
อืม
ไอ้นี่คือครูของการก่อสร้าง
อ๋อ
โอ้เราก็แวบขึ้นมาในใจทันทีเลยนะว่าพ่อเองอ่ะสูงสุดก็สร้างบ้านสองหลัง เดี๋ยวโตมาเราจะสร้างเมือง
นี่เราพูดอย่างนี้เลยเหรอครับตั้งแต่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
คิดในใจตลอดว่า มศ1อ่ะก็เทียบกับม.2 ปัจจุบัน
ม
มสอง
ม.2
สอง
ประมาณนั้น
ปัจจุบันนะและมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าไอ้ความคิดแบบนี้มันผุดขึ้นมาอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลา
อืม
พอเราจบมาปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่มีเงินหรอกนะแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาหุ้นกันไปเช่าที่รถไฟ มาสร้างเมืองจนปี 40 เนี่ยต้องเล่าเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่เป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับตอนนั้นทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวปรากฏว่า จู่ๆวันนั้นนะเราเป็นหนี้มา40กว่าล้านแบงก์ก็ไม่ปล่อยสินเชื่อต่อนะลูกค้าจะโอนบ้านก็ยากนะแล้วเราอยู่ในธุรกิจตะกร้าใบเดียว เรามืดแปดด้านเลย เชื่อไหมฮะเราตกอับจนขนาดที่ว่าเราจะต้องไปทำระบบขายตรงอะไปเอาขายไม้กวาดถูพื้นบ้างขายอะไรก็แล้วแต่นะขาย
ต้องเปลี่ยนธุรกิจเลย
คือธุรกิจเดิมยังทำแต่ว่าทำน้อยลงก่อน
ครับ
ทำยังไงที่จะเอารักษากระแสเงินสด
อืม
ที่จะมาหล่อเลี้ยงองค์กรแต่สิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในหัวใจก็คือว่าเราบอกตัวเองตลอดเวลาเลยว่า เราต้องไม่แพ้และสู้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้องค์กรกลับมาใหม่ได้
อืม
เราสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน
อืม
รักษาใจเลยนะ
ครับ
แม่เคยบอกว่าวันใดก็ตามที่ลูกแกร่งที่สุดขอให้ลูกนิ่งที่สุดเราก็คิดท่านพูดถูกนะปรากฏว่าผมไปทำโครงการที่นาทวีผมก็เปลี่ยนจากบ้าน2ชั้นเป็นบ้านชั้นเดียว เชื่อไหมฮะว่ามีหน่วยงานราชการของการกระทรวงศึกษาธิการไปลงที่นั่น ครูลงไปอีก200กว่าคน
อืม
ปรากฏบ้านที่นั่นผมสร้างร่วม200หลังขายหมดเลยแล้วผมก็เอาเงินมาจ่ายหนี้หมดแล้วก็บอกตัวเองว่าจากนี้ไปไม่ฝากธุรกิจในตะกร้าใบเดียวละ
อืม
ก็เริ่มมาสร้างโรงงานสร้างสวนยางนะสร้างธุรกิจตลาดอะไรบริการนี้ก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ๆเพราะผมถึงอยากจะฝากทุกคนว่าวันหนึ่งที่คุณท้อแท้เนี่ยนะ คือท้อได้ถอยได้นะแต่ใจคุณต้องมั่นคง
ครับ
วันที่คุณล้มเนี่ยคุณต้องบอกตัวเองว่าคุณต้องรีบลุกแล้วอย่าหยุดกับความพ่ายแพ้หรือความเพลี่ยงพล้ำใดๆกับชีวิตเลยวันนั้นอาจจะเจ็บปวดที่สุดของคุณแต่มันอาจจะเป็นวันที่มีคุณค่าที่สุดของการสร้างตัวอย่างมั่นคงของคุณในอนาคตก็ได้เนี่ยครับเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าวันนั้นคือบทเรียนราคาแพงที่สุดของผม
ครับ ด้วยความที่เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการอสังหาภาคใต้นี่มาอย่างยาวนานนะครับคิดว่าอะไรคือ
ครับ
key success ทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยผมคิดว่าคือคน
คน
นอกจากคุณจะคัดสรรคนที่มีคุณภาพคุณต้องสร้างเขาพัฒนาเขา ให้เป็นคนที่มีคุณภาพได้ยังไงเครื่องมือเครื่องจักรเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งแต่คุณภาพของคนที่คุณมีต่างหากมันคือตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างแท้จริงขององค์กร
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามอีกตัวหนึ่งก็คือว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนที่สุดของคนเนี่ยนะครับนะก็คือการที่คุณมีคุณธรรม ในทุกย่างก้าวของชีวิตแม่สอนบอกว่า ทุกความสำเร็จของลูกให้จำไว้นะให้มีเส้นแห่งคุณงามความดีคู่ขนานไว้เสมอ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องความสำเร็จรูปแต่มันเป็นเรื่องของการใช้เวลาที่จะต้องบ่มเพาะให้ทุกอย่างสุกงอมอย่างดีแล้วทุกอย่างมันมีเวลาพอ timing มันมาปุ๊บเนี่ยเราเก็บเกี่ยวได้วันนั้นคือสิ่งที่เราใช้ก็ว่ามันคือความคุ้มค่าที่สุด ของชีวิตแหละ
สุดยอดจริงครับคำแนะนำคำนี้นะครับอ้าวชาเป็นไงบ้างวันนี้เดินทางมากับพี่
ว้าว โอ้
กำลังซึ้งเลย
กำลังซึ้งกำลังอินเลยครับกับคำสอนหรืออะไรหลายๆอย่างครับผมรู้สึกดีมากๆครับผมเชื่อว่าในหลายๆความรู้อ่ะผมก็แบบไม่เคยรู้มาก่อน
ครับผม อืม
แล้วพอวันนี้ได้มาเจอพี่อเนกผมก็ได้แบบได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
ครับผมท่านผู้ชมหลายท่านนะครับก็คงอยากจะได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจและอยากประสบความสำเร็จอยาก move forward to success นะครับเหมือนทางคุณอเนกเช่นเดียวกันนะครับอยากให้คุณอเนกเนี่ยฝากถึงผู้ชมรายการเราหน่อยนะครับว่าจะทำอย่างไรที่จะ move forward to success แบบ
โอเค
BJ
เราจะเห็นว่าผมสร้างได้ยังไงกับความเติบโตไม่ได้ขนาดนี้ทุกอย่างใช้เวลาเราต้องถามตัวเองว่าเป้าหมายหรือเข็มทิศชีวิตเนี่ยเรามีไหม ถ้าเรามีบูปินชีวิตที่งดงาม สิ่งนี้แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จของชีวิตอย่างแน่นอน
ครับผม และนี่คือเรื่องราวคุณอเนกนะครับซึ่งคุณอเนกเนี่ยมีเข็มทิศชีวิตตั้งแต่มศ.1 หรือว่ามศ.นะครับชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าอยากจะเป็นคนสร้างเมืองแล้ววันนี้นะครับเดินทางมา 30-40 ปีเนี่ยก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณอเนก
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับ